สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำกับข้าวเป็นเมนูผัดกะเพราค่ะทุกคน ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะคะ ลูกชายขอค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปค่ะ ทอดเจียวให้หอมหอมออกสีเหลืองนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เครื่องในกันไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ กูไม่ค่อยสบายแล้วค่ะทุกคน อากาศไม่ค่อยดีเลย ฝนตก ฝนตกแล้วก็มาเจอแดด แดดร้อนมากเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันให้มันสุกเลยนะคะทุกคนจ๋า ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ถ้าสุกมากมันก็จะแข็งนะคะทุกคน ตับมันจะแข็งค่ะ เอาพอให้สุกพอดีอะค่ะ ไม่ให้สุกมากเกินไป น้องปูก็จะชอบทำกับข้าวกินเองนะคะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเมนูที่ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่อ่ะ อันนี้น้องปูก็จะเป็นทำเป็นซอสกะเพรานะคะ ใส่ซอสกะเพราแล้วก็จบเลยค่ะ เพราะน้องปูแพ้พริกนะคะทุกคน จะใส่เยอะไม่ได้ ใส่พริกไม่ได้อะค่ะ อันนี้น้องปูก็จะใส่เครื่อง เอาพริกแห้ง เอาพริกแห้ง แล้วก็น้ำมันหอย ผงชูรส ซอส ทุกอย่างนะคะ เครื่องปรุงนะคะ น้ำปลาเอาไปใส่ แล้วก็ไปปั่น ปั่นแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น แล้วก็สามารถเอามาทำอย่างนี้ได้ค่ะ พอน้องปูผัด อ่า พร้อมกระเทียมไปเลยไม่ได้ค่ะ พริกอ่ะ มันจะฉุน มันตีขึ้นจมูกน้องปูเลย น้องปูแพ้พริกนะคะทุกคนค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ แต่ก็อร่อยเหมือนเดิม ที่สำคัญต้องอร่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนึงค่ะ ฉุนจมูกเอาแล้วคนเนี่ย เสียงเริ่มไปแล้ว <laughs> เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็ทำง่ายค่ะ ทำง่าย เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ เด็กๆเขาก็ทำกินกินได้ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ต้องชิมนะ เพราะว่าน้องปู ชิมอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมแล้วค่ะ ตอนที่อ่าน้องปูเอาไปปั่น น้องปูก็จะชิมอะไรเรียบร้อย แล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ใบกะเพรากันเลย แล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะทุกคนง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เมนูง่าย กับผัดผัดกะเพราเครื่องในไก่ อืม หอมใบกะเพราค่ะทุกคน หอมมากเลย แวะมากินด้วยกันนะคะทุกคน สีสันก็ประมาณนี้ละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน